สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ชอบในการเสี่ยงโชค หาเลขเด็ดยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lucky Number เลขนำโชคนะครับคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขทางคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม Excel ช่วยคิดวิเคราะห์แยกแยะคัดกรองจากหลายสูตรหาเลขนำโชคจากสูตรเดินดีเพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปดูวิธีวิเคราะห์เลขดับ หรือวิธีวิเคราะห์เลขเด่น และสถิติย้อนหลังสูตรดับบนหลักสิบหน่วย และเลขงวดต่อไปกันครับ วิธีวิเคราะห์เลขดับมีขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เข้าตาราง Excel 2. ไปที่แผ่นงาน ผลหวยรัฐบาล 3. ใส่ผลหวยงวดที่ผ่านมา 4. ใส่เลขงวดในช่องวิเคราะห์เลขงวดที่ต้องการจะวิเคราะห์ 5. ไปที่แผ่นงานวิเคราะห์ดับต่างๆ ที่ต้องการจะดู 6. เลื่อนลงมาดูข้อมูลวิเคราะห์ดับที่บรรทัดที่ 97 98 99 ดูช่องสีเหลือง ที่มีเลขมากที่สุดแล้วดูช่องบนในบรรทัดที่ 96 ว่าเป็นเลขอะไรเลขนั้นคือเลขดับในงวดนั้นๆ ครับ สถิติสูตรเลขดับบนหลักสิบหน่วยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2024 ดับ 9 เลขออก 6 0 3 ผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2024 ดับ 4 เลขออก 6 2 6 ผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่ 1 เมษายน 2024 ดับ 2 เลขออก 4 8 1 ผลลัพธ์ดับผ่านครับงวดวันที่ 16 เมษายน 2024 ดับ 5 เลขออก 5 9 8 ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2024 ดับ 4 เลขออก 1 1 6 ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2024 ดับ 3 เลขออก 6 9 0 ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2024 ดับ 4 เลขออก 5 9 3 ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2024 ดับ 6 เลขออก 5 0 4 ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2024 ดับ 5 เลขออก 5 0 3 ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2024 ดับ 0 เลขออก 3 3 6 ผลลัพธ์ดับผ่านครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2024 ดับ 4 เลขออก 0 4 1 ผลลัพธ์ดับไม่ผ่านครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2024 ดับ 7 เลขออก 8 6 7 ผลลัพธ์ดับไม่ผ่านครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2024 ดับ 6 เลขจะออกอะไรจะดับไหมรอดูผล ครับ มาถึงท้ายคลิปนี้แอดมินขออวยพรให้ท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สมปรารถนามั่งคั่ง ร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และสนับสนุนโดยการดูโฆษณา Super Chat Super Stickers และ Super Thanks ขอให้ท่านนักเสี่ยงโชคโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ เพราะไม่มีอะไรแน่นอน 100%แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป